สวัสดีครับ SanMinifarm ครับนะ มาส่องมาเลาะเบิ่งงัวครับนะ ยามเที่ยงๆ ครับนะ ก็เวลาประมาณจะเที่ยงครับนะ ซึ่งลงมานี่นาพ่องบครับนะ แม่ทรง นี่ครับ เพิ่นขนปุ๋ยขนฝุ่นมาลงนาเรียบร้อยครับ นี่บรรยากาศสะฝุ่นเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นบ่ งบมันบ่ นี่ เคลียร์ปุ๋ยเคลียร์ฝุ่นใส่นาพุ่นเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ บรรยากาศเฮา โอ้ คือฮ้อนแท้บัดนี้ มามื้อนี้มากินน้ำแล้วครับ น่าจะกินน้ำแล้วครับ ขึ้นมาทางนี้ บ่กินก็น่าจะได้กินแล้วครับเนาะ SanMinifarm ขึ้นมาพร้อมงัวพ่อสีแม่หวี นี่ครับ ขึ้นมานำกัน นั่นได้กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะ มันอยู่นาตาแม่ทรงพ่องบเนาะ ซึ่งมีฝูงหนึ่งอยู่นั่นนะ น่าจะเป็นของเจ้าของนาครับอยู่นั่น ของพ่องบ แม่ทรง นาแปลงนี้ครับนะ นี่เพิ่นสะฝุ่นเรียบร้อยครับ บรรยากาศเฮา โอ้ สะได้ดีครับนี่ ถือว่าได้ละเอียดดีครับนะ โอ้ ได้หลาย นี่ครับ ปุ๋ยธรรมชาติครับ ปุ๋ยคอกครับนี่ ขี้งัวเพิ่นล่ะครับนะ หญ้างามนะครับงานนี้ แต่ว่ามาถืกฝุ่นนี่ งัวเพิ่นจะบ่ค่อยกินปานใด <laughs> หรือว่ากินอยู่ นี่ครับ มันเป็นแห้งครับ กินเสย น้ำแดงเฮา หมู่เด็กน้อยเฮาก็อยู่พุ้นนะ อากาศพร้อมถ่ายคลิป น้ำแดงนะครับนะ มีคนมาถามเรื่อยแล้ว น้ำแดงก็ได้ มันตะตีซั่นเด้ มีคนมาถามเพิ่นเรื่อย น้ำแดงเฮา สั่นก็ดอดคอเบิ่งลันๆ เนาะ ถ้าบ่ดื้อก็สิได้อยู่โดนอยู่ครับนะ เก็บไว้ถ้าจับสัตว์นำแน่เนาะ เพิ่งจะได้ปี 3-4 เดือนนี่แหละครับ คิดว่านะ นี่มันเดือนอะไร เดือนมีนา 3-4 เดือนนะ ประมาณนี้ ส่วนคำแพงนี่ก็ 24 เดือน 11 63 ว่าซั่น 3 ปี 4 เดือนครับเนี่ย คำแพง 3 ปี 4 เดือน ยังเป็นวัวสาวอยู่ แต่เขาครับนะ วัวสาว เขานี่บ่ทันได้ เขายาวครับ แต่ว่าบ่ทันมีกันมาครับนะ คือจั่งใด นี่งัวแม่สาวครับ 3 ปีกว่าแล้ว 3 ปี 4 เดือนนะ รุ่นของเพิ่นนี่ได้ลูกเบิดแล้วเนาะ ส่วนรอบนี้ก็น่าจะท้องละมั้งครับนะ บ่แน่ใจครับนะ แต่ว่าผสมปลาของเฒ่าแม่ แม่กลมครับนะ เพราะว่านมลง ลงอยู่มั้งครับนี่ เป็นสายตองลงมาครับนี่ อุ้ย แม่นครับ เป็นเส้นลงมาครับนะ นี่ มีโอกาสท้องสูงครับนี่ นี่ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ โอ้ เป็นจั่งซี้บ่ครับ บ่ได้สังเกตนะครับเนาะ นะ เดี๋ยวไปไล่เพิ่นดอกเนาะ เขาไปเซาฮ่มนำหมู่เด็กๆ กันครับ ส่วนนี้ก็แม่น้ำแดงครับ น้ำตาล น้ำตาลเฮานี่ก็ได้ลูกมานี่บ่ทันได้หย่านมลูกอยู่ จักท้องบ่ท้อง บ่เห็นผสม นี่ก็ขึ้นอยู่สองรอบแล้ว สำหรับทวีทรัพย์ พี่คำแพง นี่พี่หมู่ครับนะ ตอนนี้พี่หมู่ก็คือน้ำตาล ลูกแม่อึ่งเผาเนาะ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สามคำแพงนะ ตัวที่สี่ครับนะ เป็นผู้ครับนะ ตัวที่สี่เป็น โอ้ย ปิติ อันนี้ก็ลูกแม่แดงครับ ตัวแรกอยู่คอกนะครับนะ สมโชค โอ้ ฮ้อน ฟ้าวเข้าฮ่มครับนะ ไปอยู่นำเด็กน้อยกันครับนะ ตัวที่ห้าก็เป็นคำแพงนะครับนะ สำหรับแม่อึ่งเผานะครับนะ ตัวที่ห้าเป็นคำแพง ตัวนี้ลูกแม่นวลครับนะ แม่นวลทอฝัน เป็นพี่กะเป็นบุญโฮมครับนะ โฮมสุขภาพบ่ค่อยดีครับช่วงนี้ ลมแหน่หน่อยเนาะ เซาฮ่มนำ ลงไปทางล่างนะครับ เพิ่นอยู่ทางเทิง ย้านเพิ่นตื่นครับนะ มา ลมเย็นแล้ว เออ ลมพัดสวยๆ อึ๊บ นั่งจักบาทกัน ต้องมาเรียกกล้องดีล่ะ 13 ลูกที่สองของทวีทรัพย์นะครับ ตัวแรกเพิ่นจากไปแต่เดือนหนึ่ง หนูใหญ่นะ ให้ลูกดีอยู่ครับ สำหรับทวีทรัพย์นะ ให้ลูกขี้ลายอยู่ แม่แดงอย่าไปกวนเขาเด้อ เขาฮ่มกับเขา นั่น อย่าไปกวนลูกหลาน อยู่นั่นก็อยู่ไป เย็น หมูพาหมูไปกินน้ำหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ความบุญเนาะ ไป อยู่ในฮ่มไปแล้วมันจะบ่ฮ้อน ฮะ กินน้ำไป กินน้ำหรือยัง มาบ่ทันครับนะ นอนแล้ว ขวัญสินอนด้วยกันครับ ขวัญสินอน นอนแล้ว อาด่างก็นอนแล้ว นอนสามแล้วครับ อ่อนคำก็นอนแล้ว นอนก่อนหมู่ มาหยัง อย่าไปกวนเด็กน้อยเด้ มาเซาฮ่มก็เซา เอา บ่เป็นหยัง อย่าไปเหยียบลูก ไป อย่าไปกวนเขา ฮ้อนคือกัน สินอนบ่นี่ น้ำอยู่นี่เพิ่นฮู้บ่อนกินอยู่ครับ พุ้น พุ้นสระอยู่พุ้น เพิ่นฮู้บ่ออยู่ บุญโฮมครับนะ ลูกแรก ลูกแรกเพิ่นนี่ครับ บุญโฮม หน้าด่างพร้อมบุญครับนะ เกิดพร้อมบุญกฐินครับ 13 นี่ก็ที่มาเพิ่นก็เป็นนำตัวที่ 13 ของคอก SanMinifarm นี่มีปัญหาครับนะ มีเรื่องมีราวหลาย รุ่นก่อนๆ หนูใหญ่กับตัวที่ 13 ครับ ก็เลย ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องราวครับ สันงัว 13 ตัว จากไปตอนมีโชค ลูกใหญ่ ลูกของแม่สีทองครับ ที่ติดมากับอึ่งเผาครับ ก็มีปัญหาครับ ตัวที่ 13 เหมือนกัน แล้วก็มาเหลือ 13 ตัวก็มามีปัญหา น่าจะเป็นแม่นวลหรือเปล่านะครับนะ มันหลายๆ ตัวครับ มักจะมีปัญหากับตัวที่ 13 SanMinifarm ก็เลยให้ชื่อลาวเลยครับนะ ให้ชื่อ นี่ 13 นี่ ลูกแม่ทวีทรัพย์นี่ คือ 13 เลยเนาะ ให้ชื่อมาเลย เพราะว่าแก้เคล็ดไปเลยนะครับ อย่ามากวนหมู่เด้นะ น้องเขานอนอยู่ อย่ามากวนน้อง นั่น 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 ถอย ถอยออก ออกไป ตอนเพิ่นคลอดมาอยู่ท่งกะ พี่ ถอยไว้ ถอยมา ตอนคลอดมาอยู่ท่งกะ ทำคลอดอยู่ท่งครับนี่ สำหรับโชคทวี โชคทวีคลอดมาอยู่ท่ง อย่าไปกวนน้อง อย่าไปกวนน้อง น้องนอน ช่วงมันเกิดมานี่ บ่ค่อยมีงัวน้อยครับเนาะ เป็นรุ่นปลายของ จะนับเป็นรุ่นเดียวกันกับน้องน้อยครับ น้ำแดงก็ว่าได้ครับ กับ หนูใหญ่นะ หนูใหญ่เป็นพี่รุ่นปี ซึ่งมันเกิดมามีนา ช้ากว่าหมู่ครับ พวกเขาเกิดปลายปีก่อนครับนะครับ มาเกิดมีนาครับนะ ข้ามมาช่วงนี้แหละครับ 13 มีนาครับนะ ถ้าจำ พ.ศ. บ่ได้ อายุครบปีแล้วครับ 13 มีนานี่ ปีกับมื้อนี้วันที่ 30 ก็ปีกับ 20 กว่าวันบ่ ปีกับ 27 วันบ่ โอ้ ปีกับ 17 วัน 17 ปีกับ 17 วัน ปีกับ 18 วันนี่นะ สำหรับโชคทวี ปีกับ 18 วันนะ แต่ส่วนน้ำแดงกับปี 4-5 เดือนเนาะ กับหนูน้องน้อย น้องน้อยก็ไล่ๆ กันครับ คลอดรุ่นกันแค่มื้อเดียวครับ 13 กับ 14 ครับ น่าจะเป็นตุลานะครับ แต่ตุลาก็สิหลายเดือนอยู่ 5 เดือนขึ้นอยู่ มันจำบ่ ตุลาพฤศจิกาครับ SanMinifarm จำบ่ได้นะครับนะ จำเดือนเพิ่นบ่ได้ พ.ศ. ก็ปีที่แล้วมั้ง เพิ่นบ่เกา เพิ่นมักให้เกาตั้งแต่โดนแล้วครับเนาะ แต่ไปเลี้ยงปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าบ่อยู่ใกล้น้อง ก็ไปกวนน้องครับนะ เกาแล้วต้องเกาบ่หยุดครับเนาะ มื้อนี้ก็เซาห่มไป บ่พาหมู่ไปกินน้ำเนาะ แต่ว่าถ้าไปนี่มันจะไปกินน้ำหนองใหญ่ครับเนาะ บ่เป็นหยัง อย่าย่างไปกวนน้อง นั่น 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 อย่าไปเฮ็ดน้อง อย่าไปเฮ็ดน้อง โอ้ อยู่ซื่อๆ อย่าไปกวนเขา เขานอน กวนผู้นั้นผู้นี้ครับ อิจฉาครับเนาะ เป็นโรคอิจฉา กวนผู้นั้นผู้นี้ครับนะ เขาเกิดมาจั่งว่าได้เอาใจครับ ตัวเดียว เป็นงัวน้อยตัวเดียวก็เลย นั่น นั่น อุ้ย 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 อย่าไปเฮ็ดน้อง อุ้ย โอ้ย น้องนอนอยู่นี่ไหม เอาบ่ฟังแท้ เสาโพโพครับ เฒ่าทั้งคู่ครับนะ แม่อึ่งเผาน่าจะเฒ่ากว่าครับ แต่ว่าแม่แดงก็บ่แน่ใจกัน ได้มา แต่ว่าลูกเพิ่นเริ่มห่างแล้วครับ 2 ปีลูก อุ้ย แล้วมันเป็นหยังคือบ่ฟัง เป็นหยังคือไปกวนผู้นั้นผู้นี้นะฮะ เอ้ย อยู่ฮ่มก็อยู่ เป็นหยังอยู่นี่ เอากวนน้อง ถืกเอาใจครับนะ นิสัยติดคนครับ คือแม่เพิ่นนะ สมโชค มันแต่ลูบคอลูบหยังนี่ ต้องลูบบ่เซาครับนะ บ่ก็เฒ่า บ่ฮู้ว่าไผเฒ่ากว่ากันครับ สองตัวนี่ซ่ากันนะ นับว่าเป็นแม่คอกที่เหลือครับนะ สองตัวนี่ ตัวหลักก็คือแม่แดงครับ อย่าไปซนน้อง อุ้ย นั่น นั่น จนได้ หากวนเขาลูกจนได้ นี่ บ่จับให้ดอก อันติล่ะ คันแข้วแท้เนาะ <laughs> ดื้อมามึนแท้เนาะ จับให้บายก็ต้องให้จับให้บายอยู่บ่เซาครับเนี่ย มึนครับ แต่ละชาติเลย กินหญ้านี่ตำกินครับเนี่ย อยู่กับคนนี่ครับ แม่นจั่งเลี้ยงสองตัวเนาะ เลี้ยงแม่สมโชคก็สิดีครับ สำหรับคนมักเลี้ยงงัวครับนะ มักงัวแบบว่าแสนรู้ งัวแบบเชื่องครับเนี่ย นี่หมู่นี่หน้าแหลมๆ หมู่นี่ <laughs> หมู่นี่จ่อยๆ หมู่นี่ หน้าแหลมๆ นี่ มักติดคน บ่ค่อยกินหญ้านี่ เลือกหญ้ากินครับนี่ จ่อยคือได้ทั้งพ่อทั้งแม่ นี่ ตัวนี้ เพิ่นเกิดมาช่วงจังหวะบ่มีงัวน้อยครับ แล้วก็ลูบเก็บเห็บเก็บหยังให้เพิ่นอยู่เรื่อยๆ นะ บาดนี้ก็เฮ็ดให้ติดคนแฮงครับ คลอดออกมาก็เจอกันเลยครับนะ คลอดโตมาปุ๊บก็เจอกันเลยครับนะ ผูกพันกันแต่เกิดเลยครับนะ อุ้มกลับบ้านเอารถซาเล้งมาใส่ครับนะ นี่ ประมาณเดียวกันกับทอฝันครับ ทอฝันก็เกิดอยู่คอกคือกัน นี่ครับ ไคแน่ครับ ขนหล่นครับนะ ขนหล่นไคแน่ เริ่มจะมีน้ำมีนวลขึ้นมาแน่ น้ำนมแม่ก็ดีแน่ครับเนาะ อยู่กับคนได้เมิดมื้อครับเนี่ย อยู่กับคนได้ทั้งวันครับเนี่ย พวกนี้ งัวพวกนี้ นี่ก็บ่ปานใดครับนะ ไปอยู่ได้กันครับเนาะ นิสัยคือแม่อยู่ คือบุญโฮมอยู่ครับเนาะ ตัวนี้ก็คือกันครับ แม่คือกันหรอวะ แม่ก็มักอยู่กับคนครับ แต่ว่าสำหรับสมโชคนี่อยู่ อย่าไปกวนน้องเด้อบาด อย่าไปซนน้อง สินอนก็นอน พุ้นน้องไปนอนตากแดดบาดนี้ พุ้น นอนในฮ่มก็มากวนเขา เขาไปนอนตากแดด มานอนพี้แทน โอ้ย ให้ลูกหลานเขาไปนอนตากแดดจั่งใดบาด โอ้ นอนในฮ่มเขามากวนว่าละ ไปนอนตากแดดเสยบาด เครียดบาดนี้ ไม่เห็นไอ้ 13 ข่อยไปนอนตากแดด นอนในฮ่มมันก็ดีแล้ว ก็บ่เป็นหยังดอกครับเนาะ ก็มีเห็นเรื่อยๆ ครับ งัวน้อยนอนตากแดดนะครับเนาะ ก็ลมอยู่ ซึ่งเป็นลมอยู่บ่เป็นหยังครับเนาะ บ่ายจักหน่อยว่าก่อนค่ำเฮานะ เอฟซีทางสกลมันก็ถามหาแต่ก่อนค่ำ <laughs> เห็นบ่ ว้าว ว้าว ว้า อีหล่าน้อย แม่เฒ่าเนาะ ดึงเผาครับ โอ้ย ลมเข้าไมค์นะครับเด้อ อาจจะหนวกหูจักหน่อย แม่จะเฒ่าจักหน่อย น้ำนมบ่ดีครับเนาะ แต่ว่าก็สู้ชีวิตอยู่คือกันครับเนาะ ก็เลยสุขภาพบ่ปานใด แล้วก็ร่างกายก็อาจจะบ่เต็มที่ครับเนาะ การลดปริมาณครับ คือตัวน้อยลงจั่งซี้ล่ะครับเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยลง ก็ อุ้ย มือดำครับ จับลูบงัวหลาย คนอยู่กับงัวครับ ตัวเล็กตัวน้อยลงก็บ่เป็นหยังครับนะ มื้อนี้บ่กินหญ้าปานใดครับเนาะ หรือว่ามื้อคืนนี่กินอิ่มครับ มื้อคืนตัดหญ้ามา มื้อนี้ก็สิตัดอีกคือกันครับเนาะ หญ้าเริ่มเหี่ยวครับนะ ไปตัดหญ้าจักหน่อยนี่ครับ เอามาเบิ่งเพิ่นแล้ว จะไปตัดหญ้า ลมเย็นครับนะ อยู่ใต้ฮ่มไม้ ไปนอนตากแดดเนาะ เอื้อยเพิ่น โอ้ย ไปหาส้นน้องออก ของเอาน้องแทน อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะส่ำนี้แหละครับเนาะ ทักทายกันไปแน่ อ่ะ ก็บ่มีหยังหรอกครับ มันมีแต่งัวคอกเจ้าของครับเนาะ ก็มาเฝ้ามาเบิ่งทุกเที่ยงครับเนาะ ทุกมื้อครับเนาะ เป็นไปได้บ่ขาดครับเนาะ อีกบ่โดนก็ได้ไปเลี้ยงแล้ว บ่ขาดครับเนาะ ต้องมาเฝ้าเพิ่น ลักษณะเพิ่นได้ไปกินน้ำไป อยู่ไกลๆ นั่นคอกพ่อเตี้ยนะครับเนาะ แนมไปไกลๆ เห็นอยู่ขาวๆ แต่ว่าคือสิบ่เห็นดอก ผ่านกล้องนี่อาจจะเห็นยากครับ แต่สายตาเห็นอยู่ครับนะ กะถือว่าโอเคแล้ว น่าจะได้กินน้ำครับ ถึงจะบ่ได้กินเพิ่นก็จะข้ามไปกินในป่ายูคานี่ครับ ทุ่งใหญ่ นี่ บริเวณน้ำที่เพิ่นกินกะสานี่ครับ บ่อนี่ บ่อต้นยูคานี่ พุ่มๆ นี่ อ่ะ ทีนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ